เออมันไม่ค่อยเห็นนะ
มันเป็นสีดำ
มันเป็นสีทอง
นี่ไง
เอาไงดีอ่ะ
มันก็เห็นอยู่นะ
เห็นไหมหรือพอมันแห้งมันอาจจะเห็นชัดขึ้นปะ
แต่รูปที่อันนี้
อันนี้นะ มือนะ
เออ แล้วตัวนั้นน่ะต้องเซ็นต้องเซ็น
เนี่ยชัดเจน
อันนั้นต้องเซ็นทับใหม่ไหมอ่ะ ตัวนี้ต้องเซ็นทับใหม่ไหมมันเห็น
อันเนี้ย
ตัวนี้ต้องเซ็นทับใหม่ไหม เอาไงดี
ได้แล้วแหละเนาะ เอามาย้ำหน่อยสี
ย้ำสีทองอีกทีเหรอคะ
ย้ำให้มันหนาๆหน่อย
ฟ้าเหรออันนี้สีฟ้าเหรอ แหม แบตจะหมด สีมันอ่อนนะ
มา
โชว์โชว์โชว์ ไบนะ นะลืม ไม่มีมือถือ
มาแล้วนะ